สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ไอวี่ก็จะมารีวิวนะคะ Samyang Hot Chicken Jajang Flavor ราเมนนะคะ เป็นบะหมี่เกาหลีนะคะรสเผ็ดนะคะ อันนี้เผ็ดธรรมดานะคะ เผ็ดน้อยนะคะ จะเป็นรสไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันก่อนนะคะ และเรามาดูกันนะคะว่าไอวี่จะใส่อะไรในส่วนผสมบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะราคาก็อยู่ที่ซองละ 38 บาทนะคะ ถ้าไปช่วงโปรโมชั่นนะคะ เขาก็จะลดเหลือ 35 บาทนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ที่เป็นเซเว่นหรือว่าห้างสรรพสินค้าจ้ะหลังจากที่เราไปต้มมาแล้วนะคะ เราก็จะได้เส้นแบบนี้นะคะ ก็ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ให้แห้งเนาะ ก็ใส่ส่วนผสมนะคะ ก็ผงนะคะที่เขาให้เรามานะคะ เขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นรสถั่วนะคะรสถั่ว ก็ใส่น้ำซอสลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นแฮมนะคะ แฮมแบบกลมนะคะ ที่เราซื้อไว้กักตุนนะคะ เราก็มีต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ไข่ออนเซนจะเป็นออนเซนหรือเปล่า จะเป็นไข่ต้มแทน